ในคนไข้ที่มีอาการปวดหัวเข่านะครับทางด้านหน้านะไม่ว่าจะเป็นใต้พาเทล่าหรือว่าใต้กระดูกสะบ้าหรือว่าเหนือกระดูกสะบ้าหรือว่ารอบๆหัวเข่าเลยนะครับเราจะมีวิธีการนวดด้วยตัวเองกันนะครับแต่อย่างไรก็ตามผมอยากจะเน้นตรงนี้ว่าควรจะต้องประเมินเข่าตัวเองให้ได้ก่อนถ้ามีอาการปวดบวมแดงร้อนนะเช่นเวลาเอามือจับรู้สึกว่าอุณหภูมิของเข่าสองข้างไม่เท่ากันข้างที่มีปัญหาจะร้อนมากออกร้อนแล้วก็จะแดงแล้วก็บวมด้วยอันนี้แนะนำให้ปรึกษาแพทย์นักกายภาพบำบัดเพื่อลดการอักเสบก่อนเนาะเราจะไม่นวดนะครับเพราะว่าถ้านวดอาจจะทำให้เกิดการอักเสบมากขึ้นโอเคไหมแต่ถ้าเผื่อว่ามีอาการปวดเรื้อรังไม่ได้แดงไม่ได้บวมอะไรเราลองมานวดคลายกล้ามเนื้อกันนะครับทีนี้กล้ามเนื้อที่ผมจะสอนนวดนี่ก็คือกล้ามเนื้อหน้าขาก็คือ quadriceps แล้วก็กล้ามเนื้อหน้าตรงนี้ด้วยนะครับหน้าแข้งนะครับทีนี้วิธีการอาจจะต้องใช้ oil ร่วมด้วยหรือว่าโลชั่นก็ได้นะครับจะช่วยได้ดีกว่าถ้าเราใช้มือนวดอย่างเดียว นะครับเพราะว่าเวลาใช้มือกดเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่ smooth เท่าไหร่ ลูบ oil ก่อนเลยนะ รอบเข่าไปถึงหน้าแข้งเลยนะครับ แบบนี้นะครับ โอเค เริ่มจากทางด้านในก่อนนะ ยาวลงไปแบบนี้นะครับ ชั้นแรก นะครับแค่ผิวๆนะชั้นต่อไปลงลึกก็คือใช้ศอก ใครที่ชอบปวดก็ลองไปใช้กันนะครับ ใช้ บริเวณนี้นะฮะ กดลงไป ท่อนแขน หรือจะใช้เป็นศอกลากเลยก็ได้ นะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าจุดไหนเจ็บก็ให้จำไว้แล้วเดี๋ยวเรามาเน้นกันโอเคไหม ทีนี้มาดูหน้าขากดเหมือนกัน ลงไปตรงๆแบบนี้นะครับ ใช้สองมือจะดีกว่านะ นิ้วโป้งนะครับลูบ ลงเป็นลำ โอเค ใช้นิ้วโป้งนะครับ ไม่ใช่นิ้วโป้งหลังมือนะ กดเลย แบบนี้ก็ได้ แล้วแต่คนถนัดนะครับไม่มีตายตัวแต่ให้ลงถึงกล้ามเนื้อเนาะ ใช้ต้นแขน อาจจะสั้นแค่นี้ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ดูด้านข้างบ้างด้านข้างเหมือนกัน ลูบก่อนประมาณสัก10 รอบนะลูบขึ้นลูบลง ข้างขานะครับ แล้วก็ใช้มือ นิ้วโป้งนะครับ กดลงลึกถึงกล้ามเนื้อลากลงไปถึงข้อเท้า อันนี้คือปวด หัวเข่าทางด้านหน้านะครับปวดหัวเข่าทางด้านหน้า นะครับเสร็จแล้วนะ ลูบอีกสักรอบนึง ลองดูนะครับ ตรงนี้เป็นหน้าแข้งนะเป็นกระดูกไม่ต้องกดนะครับกดด้านข้างนะทางด้านนอกเนี่ยจะเป็นกล้ามเนื้อนะครับ ไปกดหน้าแข้งจะเจ็บเฉยๆเจ็บมือด้วยนะ <laughs> นี่เป็นกล้ามเนื้อกระดูกข้อเท้านะครับสำคัญเวลาปวดข้อเท้าก็อาจจะต้องมาเน้นตรงนี้หน่อย โอเคนะ ทีนี้ที่ควอดไดเซปเราใช้นิ้วโป้งกดก็ได้นะครับ โอเค ไล่ คนที่ชอบปวดเข่าปวดหน้าขาพวกนี้ทำได้เลยนะครับ ถ้าที่ข้อไม่มีปัญหาบวมแดงร้อนเนี่ยทำได้แต่ว่าถ้าใครที่มีบวมแดงร้อนยังต้องไปใช้ยาอยู่หรือทำกายภาพบำบัดอยู่อาจจะต้องใช้การประคบแล้วก็ใช้เครื่องมือในการลดการอักเสบ นะครับทางด้านข้างเข่าตรงนี้ก็ได้นะครับใช้นิ้วโป้งลูบกดลึก โอเคไหมครับพอได้ไหมกดไล่ขึ้นไล่ลงตามลายกล้ามเนื้อพวกนี้นะครับ หน้าแข้งตรงนี้นะอย่าลืมนะครับกดลึกถึงกล้ามเนื้อได้เลย แต่ละมัดเนี่ย นานกว่านี้ให้นวดนานกว่านี้สัก 2-3 นาทีต่อมัดก็ได้ครับ ด้านข้างขา แบบนี้ นะครับไล่ไปเสร็จแล้วมาดูที่หัวเข่ากันบ้างหัวเข่าเราทำอะไรได้บ้างก็เข่างอนิดนึงนะครับขยับกระดูกสะบ้าขึ้นลง จับกระดูกสะบ้าขึ้นลง ถ้าไม่เจ็บนะขยับเบาๆนะครับ บิดซ้ายขวาได้นะครับซ้ายขวา ได้นะครับเขา movement ได้ มัน move ได้มันขยับได้นะ เสร็จแล้วหมุนเบาๆนะครับหมุนเบาๆ แล้วก็งอเหยียดเข่าในลักษณะนี้ โดยดึงกระดูกสะบ้าไว้นะ แบบนี้นะครับ ทีนี้ ทำประมาณสัก10 รอบเป็น1เซตสัก 2-3 เซตนะ ครบแล้วให้ยืดที่บริเวณขาด้านข้างแบบนี้นะครับ ยืดด้านข้างแบบนี้เลย ก็จะยืดสะโพกมาถึงนี่เลยนะครับ แล้วผ่อนจะยืดใหม่ ผ่อน ยืด โอเคนะครับแบบนี้นะ เสร็จแล้วขาด้านในทำไงยืดได้เหมือนกันแบบนี้นะครับ ก็ดึง หรือจะเป็นแบบนี้เลยก็ได้ ฝ่าเท้าชนกันแล้วก็ยืดขาหนีบด้านข้าง ค้างไว้นับ1ถึง10 3รอบ5รอบก็ได้ นะครับ ถ้าครบแล้วเหลือยืด quadriceps หน้าขา เป็นแบบนี้นะครับยืดแล้วนะได้ไหม แบบนี้นะ เมื่อครบแล้วนะครับมายืด quadriceps หน้าขาแบบนี้นะครับ ตัวตรง นะครับแล้วผ่อน ยืดค้างไว้นับ1ถึง10แล้วผ่อน2 2 3 4 5 6 7 8 9 10 3 2 3 4 5 6 7 8 9 10 4แบบนี้ทำต่อเนื่องกันนะครับลองเอาไปใช้ดูนะครับเทคนิคง่ายๆในการนวดคลายกล้ามเนื้อหน้าขาและก็หัวเข่าอย่าลืมนะครับว่าอย่านวดในกรณีที่มีอาการบวมแดงร้อนที่ข้อเด็ดขาดนะครับลองไปใช้ดูท่านใดที่มีคำถามอยากปรึกษาปัญหาสุขภาพให้ add ไลน์มาที่ Line OA ของคลินิกนะครับ Line ID @บัณฑิตคลินิกนะครับ @bunditclinic @bunditclinic ครับหรือสอบถามมาได้ทาง inbox ของ Facebook Fanpage บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกนะครับ Facebook Fanpage บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกครับซึ่งท่านก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวของ Facebook Fanpage โดยเราจะมีความรู้มีสาระต่างๆมากมายอัปเดตให้ในทุกวันนะครับสามารถกดถูกใจและกดเห็นก่อนใครได้เพื่อที่ท่านจะได้รับสาระดีๆคอนเทนต์ดีๆที่พวกเราทำให้ทุกวันนะครับและนอกเหนือจากนั้นเรายังมีคลิปที่มีสาระที่อัปโหลดอยู่ใน YouTube Channel ของพวกเรานะครับคือบัณฑิต Channel สามารถกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราจะมีให้ในทุกสัปดาห์ครับส่วนท่านใดที่อยากจะรักษาด้วยวิธีทางกายภาพบำบัดของบัณฑิตกายภาพบำบัดทั้ง2สาขาสามารถโทรนัดหมายได้ที่เบอร์ 0853699977 0853699977 ครับสำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ